สวัสดีแฟนบอลที่รักและนักลงทุนทุกท่านครับพบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับกับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมครับ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับก็ถือว่ามีให้เลือกชมมากมายเลยทีเดียวนะครับมีทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับกัสโซเซรูอาลาลิกาสเปนนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็มีในส่วนของ เอฟ เอ คัพด้วยนะครับฟุตบอลวันนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็เริ่มเตะกันเร็วนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยละกัน สำหรับสามคู่ที่ให้ไปเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นคู่แรกเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับเจอกับมึนเซนกัดบักคู่นี้นะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไม่มีสกอร์เกิดขึ้นคู่นี้ก็แพ้ไปนะครับส่วนในคู่ที่สองนะครับ เอ ซี มิลานกับโบโลญญานะครับคู่นี้เนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองก็พ่ายไปอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับกับโมนาโกคู่นี้เนี่ยจบไปที่สกอร์สองประตูต่อสองนะครับให้เลือกเชียร์มาร์เซนะครับในราคาเสมอคู่นี้เสมอไปแต่ว่าพี่บอยได้ในส่วนของสกอร์สูงไปด้วยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเข้าวินไปนะครับมาดูในส่วนของฟุตบอลวันนี้กันนะครับมาเริ่มที่คู่แรกของวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของคู่เวสต์บรอมวิชนะครับกับวูฟแฮมป์ตันคู่นี้เนี่ยจะเจอกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ในส่วนของฟอร์มการเล่นนะครับของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชห้าเกมล่าสุดนะครับห้า ห้าเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปสามนะครับแพ้ไปสองแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยแพ้ให้กับทางนอริชซิตี้นะครับแล้วก็สวอนซีซิตี้นั่นเองในส่วนของฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของวูฟแฮมป์ตันนะครับห้าเกมล่าสุดพวกเขาเนี่ยชนะไปสองนะครับเสมอไปสามแล้วก็ในห้าเกมนี้เนี่ยพวกเขาสามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนได้ถึงสี่เกมด้วยกัน ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเกมสิบสี่เกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชเนี่ยพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปเก้านะครับเสมอสามแพ้ไปสองทำได้ไปยี่สิบสี่ประตูนะครับเสียไปสิบเอ็ดประตูด้วยกันและในส่วนหกเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสามนะครับแพ้ไปสามทำได้หกเสียไปถึงห้าประตูเลยส่วนฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับสิบเอ็ดเกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับชนะไปสามเสมอสองแพ้ไปหกทำได้สิบสี่ประตูนะครับเสียไปถึงสิบเจ็ดประตูด้วยกันและในหกเกมหลังล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสามนะครับเสมอสองแพ้ไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับทำได้สิบประตูเสียไปหกประตูในส่วนของ head to head ของสองคู่นี้นะครับในส่วนของห้าเกมล่าสุดนะครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับที่เอาชนะไปได้สามเกมนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็วูฟแฮมป์ตันเนี่ยเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งด้วยกันแต่ทว่าวันนี้ต้องยกให้ทีมเยือนอย่างวูฟแฮมป์ตันนะครับที่ดูดีมีแววเก็บชัยได้ในเก้าสิบนาทีมากกว่าแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะค่อนข้างเอาแน่เอานอนยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถรักษามาตรฐานได้อย่างสม่ำเสมอเลยทว่าช่วงหลังเนี่ยกับผลงานไม่แพ้ใครตลอดหกนัดท้ายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปสี่หนนะครับแล้วก็เสมอไปสองก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับยิ่งมาเจอกับเวสต์บรอมวิชนะครับที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มอาจจะไม่ได้ แน่นอนสักเท่าไหร่นะครับโดยที่ชื่อชั้นนะครับแล้วก็วัดกันปอนต่อปอนเนี่ยนะครับยังมีความต่างกันมากอยู่พอสมควรนะครับแถมสภาพความพร้อมเนี่ยของทีมก็ย่ำแย่ด้วยเพราะว่ามีตัวหลักที่ติดไปช่วยช่วยทีมชาติเนาะแล้วก็มีตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะรอดยากนะครับถ้าในส่วนของวันนี้เนี่ยแนะนำอยู่ฝ่ายต่อนะครับถ้าให้เลือกเชียร์จริงๆในวันนี้นะครับพี่บอยขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนวูฟแฮมตันนั่นเอง มาที่คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ของนิวพอร์ต เคาน์ตี้นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยจะเตะในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะฮะมาเริ่มที่ฟอร์มการเล่น ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านกันนะครับนิวพอร์ต เคาน์ตี้นะครับในส่วนของ ห้า เกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นมานะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะไปได้ สาม เกมนะครับเสมอไป สอง และสามารถทำกำไรให้กับสำหรับนักลงทุนได้ถึง สาม เกมด้วยกัน ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สอง เกมล่าสุดนะครับก็เสมอกับสเปอร์ในบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตารางคะแนนนะครับสิบสี่ เกมล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ หก นะครับเสมอ หก แพ้ไป สอง ทำได้ถึง ยี่สิบหก ประตูด้วยกันนะครับเสียไป สิบเก้า ประตูแล้วก็ หก เกมท้ายเนี่ยพวกเขาเนี่ยชนะไป สาม นะครับเสมอ สอง แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับทำได้ไป แปด ประตูเสียไป หก ประตูด้วยกัน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิบ เกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า ทำได้ เก้า ประตูนะครับเสียไป สิบเอ็ด ประตูในส่วนของ หก เกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป หนึ่ง นะครับเสมอ สอง แพ้ไป สาม ทำได้ หก ประตูนะครับเสียไป สิบเอ็ด ประตูด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของการเจอกันระหว่างสองทีมนี้เนี่ยพวกเขายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่ทว่าวันนี้พี่บอยมองว่านิวพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยชนะมาต่อเนื่องนะครับสามเกมแล้วก็รายการนี้บุกไปชนะมาได้ด้วยนะครับกับแนวรับพลาดเสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นแต่เกมนี้เนี่ยต้องเจองานหินนะครับอยู่เป็นลีกรองเยอะด้วยนะครับกับผลงานเนี่ยยังหวังได้แค่ห้าเกมหลังนะครับยังไม่พลาดมีเสมอสองแพ้ไปสามนะครับเกมนี้เนี่ยได้เปรียบแค่แต้มต่อพอสมควรแต่ว่าเกมเย่าห้าเกมหลังเนี่ยก็ยังไม่พลาดนะยิงได้ต่อเนื่องจากชนะสองแพ้สามด้วย ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผลงานช่วงหลังเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับตามสภาพเลยนะครับได้ชนะแค่สองจากอ่าได้ชนะแค่สองเกมนะครับจากห้าเกมรายการนี้เนี่ยบุกไปชนะมาได้เหมือนกันแต่ว่าปีนี้เนี่ยเหลือลุ้นแค่รายการนี้เท่านั้นนะครับในตารางเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับแปดแล้วก็ยังคงจะลุ้นหัวตารางได้ยากด้วยนะครับกับขุมกำลังที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับเกมเยือนเนี่ยยังเป็นปัญหาใหญ่ด้วยได้ชนะในเกมล่าสุดนะครับที่เป็นรายการนี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอีกสี่เกมยิงได้แค่หนเดียวด้วยนะครับแบบนี้เนี่ยคิดว่าวันนี้แมนยูน่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเกมเดียวตัดสินเข้ารอบเลยนะครับเขาต้องยิงถึงสามด้วยถึงจะผ่านไม้กั้นนะครับวันนี้เนี่ยมองแล้วว่า น่าจะยิงไม่ผ่านนะครับถึงแม้ว่าราคา ราคาในออสนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เนี่ยอาจจะมองชี้ไปที่แมนยูเนี่ยอาจจะยิงถึงสี่ลูกด้วยกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าให้เลือกจริงๆนะครับพี่บอยเลือกเชียร์ไปที่ เจ้าบ้านนิวพอร์ตนะครับคิดว่าแมนยูน่าจะยิงไม่ถึงนะครับหรือเลือกได้อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเลือกไปที่สกอร์สูงละกันนะครับ ไปในส่วนที่คู่ต่อไปกันเลย คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับพี่บอยเลือกไปที่คู่ของเซลตาบีโก้นะครับเจอกับคิโรนานะครับคู่นี้จะเตะในเวลาสองทุ่มตรงด้วยกันมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของเซลตาบีโก้นะครับห้าเกมล่าสุดของเซลตาบีโก้นะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้สองนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองในเกมสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาก็พ่ายไปนะครับ ในส่วนของฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของคิโรนานะครับห้าเกมล่าสุดของคิโรนาเนี่ยพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้สามนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับแพ้ไปเกมเดียวแพ้ไปเกมล่าสุดที่เจอกับมายอร์กานะครับแล้วก็ในสิบเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่พ่ายให้กับใครเลยในส่วนของตารางคะแนนนะครับสิบเอ็ดเกมล่าสุดของเซลตาบิโก้ที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้สองนะครับเสมอสี่แพ้ไปถึงห้าเกมนะครับทำได้ไปแปดประตูเสียไปถึงสิบสี่ประตูด้วยกันแล้วก็ในหกเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้สองเสมอสองแพ้ไปสองนะครับทำได้หกประตูแต่ก็เสียไปถึงหกด้วยกัน นะครับในส่วนของทีมเยือนคิโรนานะครับสิบเกมที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปได้เจ็ด เสมอไปสามนะครับแล้วก็ยังไม่แพ้กับใครเลยตรงนี้เนี่ยสามารถทำไปถึงสิบ ยี่สิบเอ็ดประตูด้วยกันนะครับแล้วก็เสียไปสิบเอ็ดประตู ในส่วนของหกเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ชนะไปสี่นะครับเสมอสอง ทำได้ไปสิบเจ็ดประตูนะครับเสียไปแค่เจ็ดประตูด้วยนะฮะซึ่งสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับห้าเกมล่าสุดนะฮะก็เป็นทางคิโรนานะครับที่ข่มเอาชนะไปได้ซะส่วนใหญ่แล้วก็ในห้าเกมล่าสุดเนี่ยนะครับคิโรนาก็เอาชนะไปได้ถึงสองเกมนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับแพ้ไปสองในเกมล่าสุดก็เป็นคิโรนาที่เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันซึ่งวันนี้นะครับพี่บอยมองว่าเซลตาบิโก้เนี่ยที่กลับมาเล่นกันอย่างย่ำแย่ในช่วงหลังเลยนะครับแพ้ติดต่อกันมาสองนัดติดซึ่งเป็นการแพ้คารังทั้งหมดด้วยนะครับให้กับคู่แข่งระดับ top six อย่างโซเซดัสนะครับทั้งสองแมตช์ด้วยฉะนั้นเนี่ยกลับมาเฝ้าบ้านนะครับเจอจ่าฝูงอย่างกิโรนาเนี่ยก็มีโอกาสที่เจ้าถิ่นเนี่ยจะชนะไปได้อีกเช่นเคยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเซลตาบิโก้เนี่ยมักพลาดท่าให้กับทีมที่อยู่โซนบนนะครับแม้สถิตินอกรังเนี่ยทีมเยือนฝั่ง ทีมเยือนช่วงหลังเนี่ยจะมีแผ่วมาเสมอสองทริปรวดด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้มองว่าพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครตลอดสิบแมตช์เลยนะครับแล้วก็ราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทีมเยือนเนี่ยต่อแค่พอปอเท่านั้นเองด้วยนะครับพร้อมกับราคาสูงนะครับแฮนดิแคปเนี่ยชี้ไปที่สกอร์สูงนะนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะมีสกอร์สูงเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยถ้าให้เลือกนะครับเลือกเชียร์พี่บอยก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ ทีมเยือนคิโรนานั่นเองนะครับหรือว่าใส่ไปที่สกอร์สูงได้เช่นเดียวกัน สำหรับฟุตบอลสามคู่ทั้งหมดวันนี้นะครับที่พี่บอยเลือกให้นะครับวันนี้ก็ฟันธงไปแล้วนะครับเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้คิโรนานะครับใครที่ชื่นชอบเหมือนกันก็ไปตามกันได้เลยแล้วก็ใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี พี นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท พี บี โอ วาย แปดแปด นะครับมีแอดด้านหน้านะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่รูปที่หน้าจอได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถทักไลน์เข้ามาหาพี่บอยได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวพี่บอยจะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับในกลุ่มเนี่ยก็มีเซียนอีกหลายๆท่านนะครับร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลนะครับให้ทีเด็ดประจำวันแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ฝากไว้สำหรับกลุ่มดีๆแบบนี้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่ไม่มีพื้นที่สำหรับดูฟุตบอลสดนะครับสามารถเข้ามาดูฟุตบอลสดในกลุ่มได้ฟรีนะครับในกลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าฟรีนะฮะก็ฝากไว้สำหรับกลุ่มดีๆแบบนี้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้พี่บอยบอลเด็ดนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เรื่อยๆเลยนะครับส่วนใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มก็เช่นเคยนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยในฟุตบอลวันนี้เนี่ยก็วิเคราะห์ไปเรียบร้อยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยพรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ